คุณผู้ชมครับในปัจจุบันนี้นะฮะรถ EV เนี่ยคนนิยมเยอะมากดีต่อสิ่งแวดล้อมด้วย
ค่ะ ใช่
นะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยมันเป็นเรื่องที่จะต้องมีการคุยกันทั้งไม่ใช่เฉพาะฝั่งของรถ EV เท่านั้นยานยนต์เท่านั้นแต่ส่วนที่เกี่ยวข้องอย่างเรื่องของประกันภัยเองก็ถือว่าเป็นส่วนที่ท้าทายเหมือนกันหลายค่นผู้บริโภคอาจจะบอกว่าโอ้โหทำไมเบี้ยประกันแพงมากขนาดนี้เนี่ยนะฮะทางคปภ.มีการกำหนดเรื่องของการปรับ
อืม ใช ค่ะ
เกณฑ์ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าที่จะมีผลตั้งแต่ 1 มิถุนายน 2567 นี้เป็นต้นไปนะครับ ปรับหลักเกณฑ์กรมธรรม์ให้มีความเฉพาะเจาะจงกับรถไฟฟ้ามากขึ้น รายละเอียดเป็นยังไงผมมีโอกาสได้คุยกับทางรองเลขาธิการด้านกำกับสำนักงานคปภ.คุณอาภากรปานเลิศไปติดตามเรื่องนี้พร้อมกันเลยครับ ขออนุญาตถามท่านรองแบบนี้เลยครับ ประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าหรือรถ EV กับประกันภัยรถยนต์ทั่วไปจริงๆมันมีความแตกต่างกันหรือมันเหมือนกันยังไงฮะ
จุดหลักๆของมันเนี่ยที่มันมีความแตกต่างเลยก็คือ 1ก็คือกรมธรรม์เนี่ยเป็นกรมธรรม์ระบุชื่อทั้งหมด
ครับ
นะครับระบุชื่อทั้งหมดเก็บประวัติของคนขับขี่การเกิดเหตุนะครับแล้วก็ต่อเนื่องไปปีที่2ปีที่3คนที่ขับรถดีเสียเบี้ยต่ำกว่าคนที่ขับรถไม่ดี
ครับ อ
อันนี้ชัดเจนืนะครับเพราะมันมีส่วนลด
ม
สำหรับคนที่ขับรถดีมากถึง 40% ปีละ 10% 10% 10% นะครับนอกจากได้เรื่องกรมธรรม์ระบุชื่อผู้ขับขี่แล้ว
ครับ
ในสัญญาก็ยังมีส่วนลดให้อีก
ครับ
ปีละ 10% 10% 10% ไปนะครับฉะนั้นจะลดเร็ว
อืม ครับ
และจะได้ผลตอบแทนเร็วแล้วก็ติดตัวคนขับขี่ไปด้วย
ครับ
อันดับ2ก็คือเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆซอฟต์แวร์ แบตเตอรี่การชดใช้จะเป็นอย่างไรอันนี้เขียนไว้ชัดเจนนะครับแล้วก็ส่วนของอุปกรณ์เพิ่มเติมเรื่อง
ครับ
wall charge ที่ไปชาร์จที่บ้านเราก็บอกว่าเอ๊ะนี้ซื้อเพิ่มได้
ฮะ
นะครับฉะนั้นโดยรวมๆเนี่ยการคุ้มครองยังเหมือนเดิม
ครับ
นะครับเพียงแต่แปลกแยกลงมาหน่อย
ควรจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรเพราะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่ามันมีคนตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะพอราคารถเนี่ยมันดิ่งลงขนาดนี้โดยเฉพาะรถ EV ที่มันมีประเด็นเรื่องติดดอยอะไรแบบนี้ซื้อแพงแต่ปรากฏโอ้โหมูลค่ามันลงเยอะมากแบบนี้นะฮะ เขาควรที่จะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรเป็นสำคัญก่อนที่จะซื้อประกันภัยรถยนต์ไฟฟ้าครับ
ก่อนซื้อประกันภัยทุกชนิดครับ
ครับ
ต้องศึกษามันก่อนอันดับแรกเลยก็คือว่า สิ่งที่เราจะซื้อสิ่งที่เราจะได้รับความคุ้มครองมันคืออะไรกันแน่
ครับ
อันนี้เอาให้ชัดนะครับทุกกรมธรรม์มีข้อยกเว้นอันดับสองก็คือ เราจะซื้อกับใคร
ครับ
นะครับเราเชื่อมั่นเขาขนาดไหน
อืม
นะครับเราคุ้นเคยกับเขาขนาดไหนชื่อเสียงของเขาเป็นยังไงนะครับศึกษาให้ดีนะครับช่องทางที่เราจะเคลมที่เราจะซื้อ
ครับ
ที่เราจะเคลมสะดวกไหมประวัติที่ผ่านมาในโซเชียลในอะไรอย่างเงี้ยมีประวัติเสียหายอะไรไหม
ครับ
อันนี้ก็ต้องดูนะครับ อันนี้สำคัญนะครับเรื่องเบี้ยผมมองว่าสำคัญรองลงไปนะ
ครับ ครับ
เราเสียเบี้ย ก็เพื่อที่จะรับความคุ้มครองนะครับถ้าเรามั่นใจว่าเราได้รับบริการที่ดี
ครับ ครับ
เบี้ยอาจจะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับอย่าเอาเบี้ยทุกวันนี้เนี่ยคนซื้อประกันภัยเนี่ยคำนึงถึงเบี้ยเป็นอันดับแรก
อืม ครับ
เบี้ยต้องต่ำนะครับแต่มันก็จะแลกมาซึ่งบริการ
ฮะ
หรืออะไรต่างๆเนี่ยที่ drop ลงไป
อา
นะครับ
ครับ
ฉะนั้นเบี้ยคุณภาพมันจะไปด้วยกัน
ครับ
นะครับครับ
ครับปริมาณด้วยนะมีผลต่อเบี้ยด้วย
ใช่ ใช่ใช่
<laughs> ตามหลักคณิตศาสตร์ประกันภัยนะครับทีนี้ถ้าแบตเตอรี่เสียหายขึ้นมาจริงๆวิธีการชดเชยโดยเฉพาะถ้าคนที่ซื้อกรมธรรม์เนี่ยมันมีรายละเอียดมันมีขั้นตอนยังไง
ใช่ ครับ
ที่จะสามารถ ขอเคลมต่างๆได้ปัจจุบันนี้มันเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆจริงๆแล้วเนี่ย การชดใช้ค่าเสียหายอย่างที่ผมเรียน
ครับ
ก็คือว่ามันชดใช้ตามความเสียหายแท้จริง นะครับแต่เนื่องจากว่า ราคาเนี่ยมันค่อนข้างผันผวน
ครับ
นะครับราคาตลาดจะเป็นมันอาจจะ กับเมื่อเทียบกับความเสื่อมทางด้าน ราคาที่ลดลงกับความเสื่อมของตัวแบตเตอรี่เองมันไม่ได้ไปด้วยกัน
ครับ
มันอยู่ในโหมดของเครื่องใช้ไฟฟ้าราคาตลาดจะลงเร็ว
ครับ
แต่ความเสื่อมมันจะลงช้า
ครับ
นะครับอันนี้เนี่ยเราก็บอกว่าเอ๊ะแล้วมันค่อนข้างในแต่ละปีมันก็ไม่เป็นมาตรฐานไม่เป็น
ครับ ครับครับ
linear
ครับ
นะครับเราก็เลยต้องกำหนดไว้ในกรมธรรม์เลยว่าการชดใช้กรณีที่รถ
อืม
แบตเตอรี่เสียหายนะครับเฉพาะกรณีที่ต้องเปลี่ยนเนาะถ้าเผื่อซ่อมถ้าเผื่อแกะออกมาแล้วก็ซ่อมอันนี้กรมธรรม์ให้ความคุ้มครองหมดทุกอย่าง
ครับ ครับ
ผู้เอาประกันภัยไม่ต้องจ่ายอะไรเลยแต่ถ้าเป็นกรณีเปลี่ยนเราจะดูว่า
ครับ
แบตเตอรี่นี้ใช้มานานแล้วเท่าไหร่
อืม
เราจะลดมูลค่ามันปีละ 10% สูงสุดที่
ครับ
50%
อืม
นะครับสูงสุดที่ 50% ปีละ 10% ปีที่2ก็20ปีที่3 30 40แล้วก็สูงสุดที่ 50%
ครับ
นะครับถ้าฉะนั้นกรณีที่รถไปเกิดความเสียหาย แบตเตอรี่เสียหายด้วย และ อู่หรือศูนย์บริการบอกจะต้องเปลี่ยน
ครับ
นะครับเราก็ ผู้ประกันภัยอาจจะต้องร่วมชดใช้ค่าเสียหายอยู่ด้วย
อื
นะครับร่วมจ่ายอยู่ด้วย
ม ครับ
เช่นแบตเตอรี่ราคา 500,000 นะครับมีอายุการใช้งานมาแล้ว3ปี3 ปีก็ 30% 30% ก็คือ 150,000 ถูกไหมครับ
ครับ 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 ครับ
150,000 อันนั้นคือสิ่งที่ผู้ประกันภัยร่วม
โคเป
ใช่ครับ
มันมีรูปแบบที่มันไม่ใช่โคเปแบบรับผิดชอบแบบ100%ไหม
อ๋อมีครับก็คือว่าก็คืออย่างนี้ครับก็คือเราออกเอกสารแนบท้ายขึ้นมานะครับในกรณีที่ผู้เอาประกันภัยตกลงกับบริษัทประกันภัยบอกว่า
อ่าก็มี ครับ
ฉันไม่อยากโคเปละ
ครับ
นะครับก็ซื้อเอกสารแนบท้ายอันนี้เพิ่มเติมเสียเบี้ยนิดๆหน่อยๆนะครับ2-3,000 บาทนะครับ
ฮะ
แล้วก็เวลาเกิดเหตุขึ้นมาและมีเหตุที่แบตเตอรี่จะต้องถูกเปลี่ยน
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยผู้เอาประกันภัยไม่ต้องรับผิดชอบเลย
ก็ขึ้นอยู่กับรูปแบบกรมธรรม์ที่ออกมาจากบริษัทประกันภัยแต่ละที่ดังนั้นสำคัญคือจะต้องศึกษารายละเอียดนะเพื่อลงทุนให้เหมาะกับเราเองเพราะเรื่องของประกันก็คือการลงทุนที่เป็นการกระจายความเสี่ยงได้เหมือนกัน
ใช่ครับใช่ครับก็คือครับ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับใช่
นะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณท่านรองมากๆครับขอบพระคุณครับท่านรองครับ
ครับครับสวัสดีครับ